สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกับวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ วิดีโอนี้จะมาพูด สาม ประเด็นใหญ่ๆ ก็คือในเรื่องของ Exchange Coinbase ในสหรัฐอเมริกา และก็จะมาพูดถึง ข่าวจากประเทศรัสเซียนะครับ ในการห้ามใช้คริปโตสำหรับการซื้อขายสินค้าและบริการ รวมไปถึง ข่าวการให้สัมภาษณ์ของท่านประธานกลตสหรัฐอเมริกาคุณแกรี่ เกนสเลอร์เมื่อวานนี้กับ Yahoo Finance นะครับ มาพูดถึง Coinbase กันก่อน Exchange ยักษ์ใหญ่ในสหรัฐเลยนะครับ ก็ตอนนี้หลังจากที่ต้องยอมรับนะฮะสองไตรมาสที่ผ่านมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาหยุดรับพนักงาน มีการ lay off พนักงาน และในเรื่องของ Coinbase เอ็น เอฟ ที Marketplace มันก็ตบยุงนั้นเพื่อนยอดขายไม่กระเตื้องเลยนะครับ แน่นอนสภาพตลาดแบบนี้ล่าสุดมันมีข่าวออกมาว่าเขายกเลิกค่าแนะนำหรือในเรื่องของ Affiliate Program นะครับ เป็นการชั่วคราวในสหรัฐอเมริกา ตรงนี้มีคนเป็นห่วงเยอะนะเพื่อนๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับระบบภายในปัญหาภายในของ Coinbase หรือเปล่า เพื่อนสมาชิกในสหรัฐอเมริกาตามข่าว Coinbase ให้ดีนะครับ ถ้าใครมี Wallet ก็ดี ถ้าไม่มี Wallet ก็กระจายความเสี่ยงไป Exchange อื่นบ้างนะเพื่อนๆ เพราะว่า กลิ่นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ และเราเห็นได้แล้วว่า ยกตัวอย่าง คริปโต ดอท คอม เนี่ยพอเขาลดในเรื่องของแต้มที่เราใช้แต้มที่เราเวลาเราใช้บัตรเดบิตเขาเนี่ยที่เราจะได้แต้มตรงนั้นมาสะสมเนี่ยพอเขาลดตรงนั้นไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเหรียญของเขาเนี่ยลดฮวบเลยนั้นเพื่อน และ centralized exchange อย่าง Coinbase เนี่ยล้มไม่ได้นั้นเพื่อนเพื่อนสมาชิกเคยถามมาว่าถ้าเกิด Coinbase ล้มจะทำยังไงนะครับ คือ Coinbase เนี่ยเป็น centralized exchange ที่มี ผู้ใช้ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือ เป็นเป็น market share มากที่สุดนะเพื่อนๆ ก็ ถ้าเขาล้มเนี่ยมันก็มันมันสร้างความโกลาหลแน่นอนนะครับ นึกภาพว่า Three Arrow Capital ล้มนะครับ Voyager ล้ม Celsius ล้มเนี่ย Coinbase ผู้ใช้ เก้าสิบ ล้านคนนะเพื่อนๆ มันก็จะหมายถึงว่า เราก็ต้องมานั่ง พี ทู พี กันเองนะครับ ซึ่งแน่นอนราคาของเหรียญเนี่ยมันตกฮวบแน่นอนโดยเฉพาะเหรียญ meme coin นะครับเพราะ Coinbase เนี่ยพอ list เหรียญอะไรทีมันก็ มันก็เห็นได้ชัดนั้นเพื่อนมี มี volume เข้ามาเยอะนะฮะทั้งนี้ผมไม่ได้บอกว่า Coinbase จะล้มนะเพื่อนๆ ไม่ได้บอกว่าเขาจะ กำลังจะเป็น Chapter สิบเอ็ด นะครับ เพียงแต่บอกว่าตอนนี้มันมันมีการพูดถึงกันเยอะว่าเอ๊ะภายในเนี่ยเขาเอาเงินของลูกค้าไป ไป ไป leverage หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนๆข่าวมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ earning ของเขาก็ไม่ค่อยดีนะฮะขาดทุนมาเรียกว่าแทบจะทุกไตรมาสนะหุ้นของ Coinbase เนี่ยเมื่อปีที่แล้วอยู่ราวสี่ร้อย กว่าดอลลาร์สหรัฐ ทุกวันนี้อยู่ ห้าสิบ นิดๆนะครับ ซึ่ง ถ้าใครจำได้ในเรื่องของ ไอ พี โอ ตอนนั้นเนี่ยมันก็พลาดมาตั้งแต่แรกนะเพื่อน Coinbase เขาอนุญาตให้พนักงานเนี่ยสามารถขายเทขายหุ้นได้เลยวันที่เปิด ไอ พี โอ ซึ่งบริษัทหลายๆบริษัททั่วไปเนี่ยอาจจะมีการล็อกรอไว้ก่อน หก เดือน หนึ่ง ปี สอง ปีแล้วแต่นะฮะแต่ Coinbase เนี่ยแกใจดีมากเลยแบบพอเปิด ไอ พี โอ ปุ๊บพนักงานเทขายหุ้นมันก็หวบๆมาตั้งแต่นั้นเลยนะเพื่อนก็จับตาดูกันให้ดีนะครับ และเนี่ยแม้กระทั่งล่าสุด OpenSea ก็มา lay off พนักงานไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ ตอนนี้เหมือนกับ งานการก็หายากข้าวของก็แพงนะครับ พนักงานถูก lay off ทั่วโลก ใครที่ทำงานกับองค์กรไหนๆ บริษัทไหนๆเนี่ยยังไงอดทนหน่อยนะเพื่อนๆ ตอนนี้งานหายากนะครับ มาพูดถึงข่าวจากประเทศรัสเซียนะฮะ ท่านประธานาธิบดีปูตินเนี่ยได้ลงนามข้อกฎหมายเพื่อแบนมิให้ใช้ Cryptocurrency ในการซื้อสินค้าและบริการทั่วประเทศรัสเซีย หลายคนแน่นอนแสดงความไม่พอใจตรงนี้นะครับ เพราะว่า ไตรมาสที่แล้วเนี่ยก็ดูเหมือนกับนะท่านมีข่าวว่าทางรัสเซียเนี่ยนะท่านปูตินอาจจะสนับสนุนคริปโตหรือเปล่า แต่วันนี้มาแบนนะครับ แน่นอนความเห็น ของคนรัสเซียในโซเชียลมีเดียอย่างใน Twitter เนี่ยนะก็ออกมาแสดงความไม่พอใจกันเยอะนะฮะ หลายคนเนี่ยไปขุดข่าวเก่าๆมาอ้างอิงว่าเนี่ยเมื่อตอนปีที่แล้วในช่วงเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยท่านประธานาธิบดีปูตินก็ยังออกมาปราศัยเลยว่า Cryptocurrency เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีค่านะ อาจจะเอาไปใช้เทรดน้ำมันไม่ได้นะแต่ก็มีนักข่าวถามว่าท่านครับแล้วเราเอาคริปโตเนี่ยไปใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมนะท่านบอกว่า ตอนนี้มันยังเร็วไปนะยังตอบไม่ได้แต่แน่นอนนะครับวันนี้เราก็ได้คำตอบแล้วว่าไม่ได้ห้ามซื้อสินค้าและบริการในประเทศรัสเซียนะเพื่อนๆ ก็หวังว่าในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ ส่วนไฮไลท์ของวันนี้นะครับที่มีคนพูดถึงกันเยอะโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนั่นก็คือ อในเรื่องของ การให้สัมภาษณ์ของท่านประธานกลตสหรัฐอเมริกาคุณแกรี่ เกนสเลอร์เมื่อวานนี้ไปให้สัมภาษณ์กับ Yahoo Finance นะครับซึ่ง พิธีกรคุณเจนนิเฟอร์เนี่ยเธอก็ถามคำถามได้ดีมากนั้นเพื่อนผมเอามาคร่าวๆประมาณนี้นะครับเธอถามประมาณว่าท่านประธานคะ ที่ท่านประธานเคยบอกว่าเหรียญคริปโตแทบจะทุกเหรียญเนี่ยมันอยู่ในหมวดหมู่ของ Security เนี่ยยกเว้น Bitcoin หรืออาจจะ Ethereum นะเธอพูดดีมากนะเธอบอกว่ายกเว้น Bitcoin หรืออาจจะ Ethereum เนี่ย แล้วท่านรู้สึกยังไงถ้าท่านต้องเอากฎหมายของ Security หรือกฎหมายของหุ้นเนี่ยมาใช้กับคริปโต ท่านประธานแกรี่ เกนสเลอร์นะฮะท่านก็ตอบมาเลยว่ามันเป็นคอนเซปต์เดิมเลยครับนะถ้าคุณระดมทุนจากนักลงทุนเพื่อหวังผลกำไรเนี่ยมันก็จะต้องตกอยู่ในหมวดหมู่ของหุ้นหรือ Security และในการสัมภาษณ์นะเพื่อนๆ ท่านประธาน Gary Gensler ก็ใช้คำว่า common enterprise นะครับ แน่นอนท่านหมายถึง Howey Test ที่ใช้วัดว่าอะไรเป็น security อะไรไม่ใช่ security ซึ่งนักลงทุนกับเหรียญ Ripple เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะครับ คือพูดง่ายๆว่ามันก็วกมาในเรื่องของ Howey Test ซึ่งใช้ตั้งแต่ หนึ่งเก้าสามสาม นะเพื่อนๆ ตั้งแต่สมัยท่านพญาพหลพลพยาเสนาเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยนะครับ แล้วท่านประธานแกรี่ เกนสเลอร์ก็ยังกล่าวอีกว่า เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า เอาเป็นว่าผมอยากจะให้คริปโตแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วก็ lending platform เนี่ยเข้ามาคุยกับผม ผมยอมที่จะยกเว้นข้อบังคับบางอย่างเพื่อความเหมาะสม ตรงนี้ท่านพูดดีนะฮะ ท่านบอกว่าผมคงไม่เอากฎระเบียบทุกอย่างจากฝั่งหุ้นมาใช้กับฝั่งคริปโตหรอก ผมเข้าใจดีว่าไอการระดมทุนคริปโตและการระดมทุนหุ้นเนี่ย หรือพูดง่ายๆว่า ไอ พี โอ กับ ไอ ซี โอ เนี่ย มันมันต่างกันนะ ผมเข้าใจตรงนั้น เดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน เรามาตัดแต่งกฎระเบียบให้มันเข้ากับ Cryptocurrency นะฮะผมแค่ต้องการให้บริษัทต่างๆเนี่ยเปิดเผยข้อมูลอย่างชัดเจนว่าเขาทำอะไรบ้างก่อนที่เขาจะเอาเหรียญมาขายให้กับประชาชนนักลงทุนทั่วไป มันไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือ Cryptocurrency เนี่ยข้อมูลของบริษัทจะต้องชัดเจนว่าเขาทำอะไรบ้าง ในประเทศสหรัฐอเมริกาเราเนี่ยเราเปิดให้นักลงทุนเข้ามาเสี่ยงนะ เราไม่ได้ปิดกั้นตรงนี้นะ นักลงทุนจะไปเสี่ยงจะไปลงทุนอะไรก็ได้ แต่สิ่งที่ผมต้องการเนี่ยผมต้องการให้บริษัทที่มาระดมทุนเนี่ยชัดเจนกว่านี้ไม่ใช่มาหลอกนักลงทุน สุดท้ายนะครับ พิธีกรคุณเจนนิเฟอร์เธอก็ถามว่าท่านประธานคะ แล้วในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น นักลงทุนต้องเตรียมตัวยังไงบ้างกับกฎกติกามารยาทของกลตเนี่ย อีฉันเห็นว่าท่านไปร่วมงานกับหน่วยงาน ซี เอฟ ที ซี นะครับ หน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของสินสินค้าโภคภัณฑ์ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ภายใต้นโยบายของท่านประธานาธิบดีโจไบเดนนะให้ทำงานร่วมกันคุณเจนนิเฟอร์ก็ถามว่าเนี่ยหน่วยงานที่ท่านไปร่วมงานเนี่ยเพื่อที่จะออกกฎระเบียบข้อบังคับ ให้มันแบบฟันธงออกมาได้เลยไหมคะ ว่าสองหน่วยงานเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าเหรียญไหนมันจะไปอยู่ภายใต้หมวดหมู่อะไรนะเหรียญไหนมันจะไปอยู่ภายใต้ security เหรียญไหนมันจะไปอยู่ภายใต้สินค้าโภคภัณฑ์ซึ่งแน่นอนณตอนนี้เนี่ยในสหรัฐอเมริกาทราบกันดีแล้วว่าเหรียญเดียวที่มันตกอยู่ใน commodity หรือสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยก็คือ Bitcoin นะครับ ก็ท่านประธานกลตคุณแกรี่ เกนสเลอร์แกตอบอย่างนี้นะแกบอกว่าตอนนี้ผมกำลังร่วมงานกันเพื่อปรึกษาหารือในแต่ละหมวดหมู่ทั้งกลุ่มของ Exchange กลุ่มของ Lending Platform และกลุ่มของ Broker และผมกำลังคุยกับตัวแทนของอุตสาหกรรมเหล่านั้นอยู่นะเพื่อที่จะมาร่วมกันดัดแปลงมาตัดแต่งกฎระเบียบให้มันเข้ากับสถานการณ์มากที่สุด และไหนผมจะต้องมาดูเรื่อง stable coin และเหรียญที่มันเหมือนกับจะเป็น stable coin แต่ไม่ใช่ stable coin ท่านก็คงหมายถึง พวก algorithmic นะเพื่อนๆเนี่ยผมจะต้องมาดูในเรื่องของหมวดหมู่เหล่านั้นอีกด้วย ตอนนี้ผมกำลังคุยกับหน่วยงานกำกับดูแลของสถาบันการเงินอยู่ ส่วนที่เหลือ ท่านประธานกลตก็พูดเหมือนนักการเมืองนะฮะตอนนี้พวกเราทำงานกันหนักมากทำงานจนผมกระเซิงเลยนะผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งเอาละสรุป สรุปความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยว่าการให้สัมภาษณ์กับ Yahoo Finance เนี่ยผมมองว่าทั้งหมดเนี่ย ผมรู้สึกดีนะเพื่อนๆพูดตรงๆนะฮะผมรู้สึกว่าเออมันเริ่มเห็นความชัดเจนแล้ว มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนจนแบบใสแบบจนแบบเห็นพื้นทะเลนั้นเพื่อนแต่ว่า ตอนนี้ผมรู้ว่าท่านประธานกลตเนี่ยทุกข่าวที่ผมตามเนี่ยคือรู้เลยว่าท่านโดนบีบจากทุก สารทิศเลยว่าความชัดเจนของกลตอยู่ไหน และแน่นอนเนี่ยผมคิดว่าปีนี้จะเป็นปีที่เราได้เห็น ไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองของตลาดคริปโตที่ชัดเจนขึ้นในตลาดเจ้าสหรัฐอเมริกานะครับ แน่นอนถ้าเกิดว่ามันชัดเจนขึ้นเนี่ยนักลงทุน Exchange Lending Platform โบรกเกอร์ต่างๆเนี่ยก็จะได้กล้าที่จะลงทุนแล้วก็ขยายอาณาเขตนะครับ แต่ตอนนี้ยอมรับเลยว่าแกโดนบีบนะเพื่อนๆ โดยรวมผมถือว่าการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้เนี่ยถึงแม้ว่าตอนจะเปิดประเด็นมาก็จะมาพูดในเรื่องของ Howey Test เอยอะไรเอยเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วมันก็ดูให้ความหวังนั้นเพื่อนถือว่าถือว่าข่าวนี้เป็นข่าวดีนะครับ สุดท้ายสั้นๆนะครับจะมาประกาศในเรื่องของ Ethereum นะครับทางฝั่ง Developer ของ Ethereum เนี่ยเขาออกมา confirm วันที่ Ethereum จะ merge แล้วนั้นเพื่อนสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะที่ใครตามข่าวอยู่เนี่ยในเรื่องของ proof of work มาเป็น proof of stake เนี่ยวันที่ที่เขาให้นะครับอยู่ที่วันที่ สิบเก้า กันยายนปีนี้ ทั้งนี้นะครับวงเล็บว่าทั้งนี้เขาใช้คำว่า soft timeline นะเพื่อนๆ soft timeline หมายความว่า developer เนี่ย ก็ไม่ได้ให้วันที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาอาจจะมีการแก้ไขอะไรบางอย่างในอนาคตก็ได้แต่โดยรวมเขาบอกว่าราวๆ สิบเก้า กันยายนที่จะถึงนี้ก็ต้องมาลุ้นไปด้วยกันนะเพื่อนๆก็ เราไม่รู้ว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดไหนนะฮะแต่ดูราคาของ อี ที เอช ในช่วงนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ถ้ามันไม่มีอะไรที่แบบเป็นเหตุธรณีพิโรธนะเพื่อนๆก็เป็นอะไรที่ส่วนตัวผม dollar cost average นะครับเพื่อนๆมองยังไงกับ อี ที เอช กับ Ethereum Merge ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับคิดว่าราคาจะไปทางไหนคิดว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงนั้นเพื่อนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม